Exosome ตัวเล็กกว่าสเต็มเซลล์อีก เพราะฉะนั้นแล้วมันต้องดีกว่าสเต็มเซลล์ค่ะ ผิด
โฆษณาของ Exosome นะคะเขาจะเน้นไปในแนวทางเนี้ยว่าตัวมันเล็กสุดนะคะมันก็บอกว่าเล็กกว่าสเต็มเซลล์ไปอีกตั้งหลายเท่าเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วนะคะมันจะทำให้เรานะคะเอาไปใช้ได้ดียิ่งขึ้นค่ะใช้ทำไมล่ะหมอก็ใช้ฟื้นฟูร่างกายนะคะถ้าพูดถึงเรื่องสภาพผิวหนังหน้านะคะก็ฟื้นฟูความแก่ความเหี่ยวความเสื่อมโทรมของเซลล์ผิวนั่นเองค่ะทำไมหมอดรีมถึงค้านนะคะเพราะว่านี่จะบอกค่ะว่าการที่เขาโฆษณาอะไรมาเนี่ยเขาโฆษณาในแง่มุมมองของ
การที่ drug delivery ค่ะ drug delivery คืออะไร การนำขนส่งของตัวยาค่ะ ถ้าถามว่าเจ้าน้อง exosome นะคะทำไมมันถึงมาแรงมาดังในช่วงนี้นะคะ เพราะทาง pharmacology ค่ะ หรือเภสัชศาสตร์เนี่ยเขาก็ต้องการนะคะ เพ่งเล็งว่าเราจะทำยังไงนะคะ ที่เราจะเอาตัวยาค่ะ สามารถขนส่งไปได้นะคะ ยัง target organ ค่ะ หรือว่าอวัยวะเป้าหมายนะคะ เพื่อที่จะไปแก้ไขโรคบางสิ่งบางอย่างได้ค่ะ และในบางออแกนหรือบางอวัยวะเนี่ยมันก็มีสิ่งกีดขวางนะคะทำให้เราแบบไปไม่ถึงอ่ะเข้าไปไม่ได้ แต่ค้นพบว่าหุย exosome เนี่ยมันไปได้ทุกที่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเขาก็เลยอวยไงอวยกันในแง่มุมเนี้ยว่ามันยิ่งเล็กย่อมดีกว่าและดีที่สุด
ถ้าเป็นฝั่งของเครื่องสำอางใช่ไหมที่เขาก็ทำ exosome มาขายเขาจะบอกว่ามันเล็กมากเล็กกว่าขนาดของรูขุมขนกี่เท่าอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยค่ะนี่ไงเห็นไหมมันได้การโฆษณานะคะอวยในเรื่องของ drug delivery นะคะ
เพราะว่าเขาคือ vehicle ค่ะ เป็นเหมือนยานพาหนะนะคะ ที่จะพาไอตัวสารที่เราต้องการค่ะ เข้าสู่ไปยังจุดเป้าหมายนะคะ เนื้อเยื่อเซลล์ที่เราต้องการได้นั่นเองค่ะ ซึ่งดรีมบอกไปแล้วนะว่าจริงๆ แล้วอย่าเข้าใจผิดค่ะ คิดว่าเราอยากได้ไอตัวน้อง exosome นะ จริงๆ เราไม่ได้อยากได้ตัวน้อง exosome เลย เพราะมันก็เป็นแค่ถุงเยื่อหุ้มเซลล์เฉยๆอะค่ะ เราอยากได้content ที่อยู่ข้างในหรือที่เขาเรียกว่า cargo ค่ะ คือสินค้าที่อยู่ใน exosome มีอะไรบ้างล่ะ ก็คือสารชีวโมเลกุลที่หมอดรีมก็ใช้เนี่ยแหละค่ะ คือ growth factor chemokine cytokine ฮอร์โมน หรือว่าสารพันธุกรรมอื่นๆเนี่ยนะคะ ซึ่งเราก็รวมเรียกมันว่าเป็น biomolecules ค่ะ หรือว่าสารชีวโมเลกุลนั่นเอง ไอเนี่ยตัวเนี้ยแหละ content ตัวเนี้ยนะคะ ที่เราอยากได้ทั้งหมดค่ะ ที่อยู่ในถุง exosome ค่ะแล้ว exosome มันจะเล็กขนาดไหนกันหมอ
จริงจักรวาลของ exosome นะคะหรือว่าถุงหุ้มสารชีวโมเลกุลที่เซลล์เราผลิตออกมาเนี่ยนะคะมันไม่ได้มีแค่น้อง exosome อย่างเดียวนะคะมันมีอย่างอื่นด้วยนะ
เราจะเรียกรวมทั้งหมดนี้นะคะว่าเป็น extracellular vesicles ค่ะ ก็คือ extra มันแปลว่าข้างนอก cellular ก็แปลว่าเซลล์นะคะ vesicle ก็คือถุงหุ้มค่ะ
ซึ่งถุงนะคะมันก็จะมีแบบว่าถุงหลายๆแบบนะคะต่างๆนานามีถุงใหญ่นะคะถุงกลางแล้วก็ถุงเล็กสุดก็คือน้อง exosome นี่แหละค่ะโดยที่ extracellular vesicle นะคะหรือว่าน้อง EV เนี่ยร่างกายเราจะผลิตแบบว่าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
คุณรู้หรือเปล่าว่าถ้าเกิดว่า Dream นะคะ ดึงเลือดคุณมา 1 มิลลิลิตรค่ะ เราจะเจอน้อง EVs นะคะ อยู่เท่าไหร่รู้ไหม10 พันล้านอนุภาคค่ะ แล้วถ้าเลือดทางร่างกายล่ะคะ 60 ล้านล้านอนุภาคค่ะ เล่าไปแล้วนะคะว่าเจ้าสเต็มเซลล์ในร่างกายของเราค่ะ ที่เป็นโรงงานผลิตเนี่ยมันจะต้องผลิตอะไรพวกนี้ออกมาค่ะดีดออกมานะคะ เพื่อที่จะใช้เป็น cell mediator ค่ะ ก็คือสารที่มันติดต่อสื่อสารกันระหว่างเซลล์นะคะทำให้เซลล์ A นะคะ สร้าง cell mediator นี้มาไปสะกิดเซลล์ B ให้มันทำงานทำหน้าที่ของมันอย่างเฉพาะเจาะจงนะคะ
ซึ่งใน 60 ล้านล้านอนุภาคเนี่ยนะคะ คือ extracellular vesicle เนี่ยถุงอย่างเงี้ยที่ร่างกายมันสร้างมาเนี่ยนะคะ มันก็จะแบ่งแยกย่อยค่ะ เป็น 3 family นะคะ 3 กลุ่มนั่นเองค่ะ กลุ่มแรกนะคะ ที่เราไม่เคยได้ยินชื่อเท่าไหร่เลยค่ะ เพราะว่าเราได้ยินแต่กลุ่มหลังคือ exosome เดี๋ยวค่อยเล่าแล้วกันนะคะ เอากลุ่มแรกก่อนค่ะ ตัวนี้ตัวใหญ่สุดเลยค่ะ เราให้ชื่อเขาว่า
Apoptotic bodies นั่นเองค่ะ apoptotic นะคะ มาจาก apoptosis ค่ะ ที่แปลว่าการตายของเซลล์นะคะ
การฆ่าตัวตายของเซลล์ค่ะ คือเซลล์เนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยทุกคน คืออย่าไปคิดว่าโอ้โหหมอดรีมนะคะปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ให้ปั๊บโอ้โหมันต้องอยู่ยงคงกระพันนะคะตีรันฟันแทงไม่เข้าเป็นบางระจันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ใช่ค่ะ คือเซลล์มันก็เกิดแก่เจ็บตายนะคะ เหมือนเราเนี่ยค่ะ เหมือนวัฏจักรวัฏสงสารเนี่ยนะคะ
ดังนั้นแล้วค่ะ เมื่อเซลล์มันตายนะคะ มันก็จะต้องมีสภาวะ apoptosis เนี่ยแหละ ซึ่งพอ apoptosis แล้วนะคะ มันก็อาจจะกำลังแยกย่อยสลายตัวไปค่ะ แตกออกมาค่ะ เป็น apoptotic bodies นะคะ อาจจะมีขนาดใหญ่ที่สุดเลยค่ะ เป็นถุงที่ใหญ่ 500ถึง2,000 นาโนเมตรนะคะ เกิดจากการอยู่ดีๆ ก็ตุยปูดออกมานะคะ ในระยะเวลาที่เซลล์มันกำลังสลายตัวค่ะ
ก่อนที่จะไปถึง exosome เนี่ยนะคะ เรามีน้องคนกลางค่ะ ที่ตัวขนาดกลางๆลงมานะคะ ไม่เหมือนพี่ใหญ่ apoptotic bodies ค่ะ เราเรียกน้องคนนี้ว่า
Microvesicle ค่ะ ซึ่งจะมีขนาดอยู่ประมาณ 50 ถึง 1,000 นาโนเมตรค่ะ ก็คือเยื่อหุ้มเซลล์ของเรานะคะ อยู่ดีๆ ค่ะ มันก็ทำการนะคะ โป่งออกไปทางด้านนอกแบบนี้นะคะ ที่เราเรียกว่า budding ค่ะ แตกหน่อออกไปข้างนอกแบบนี้ปั๊บ เสร็จปั๊บ รวบถุงค่ะ ปุ๊บ แบบนี้นะคะ รวบติดกันเสร็จปั๊บ อ้าวจะอยู่เหรอคะอ่ะก็ไปค่ะ ไปแล้วนะคะ ไม่ได้กลายเป็นเศษส่วนเดียวกับเซลล์ต้นกำเนิดตัวนี้แล้วนะคะ กลายเป็นถุงออกมาแยกตัวออกไปค่ะเนี่ยแหละค่ะ นี่ก็คือ microvesicle นั่นเองค่ะ ต่อไปมาถึงพระเอกของเราค่ะ ก็คือน้อง exosome นั่นเองนะคะ ซึ่ง exosome ค่ะ จะมีขนาดเล็กจิ๋วสุดเลยนะคะ 30 ถึง 150 นาโนเมตรค่ะ
Microvesicle นะคะ มันเกิดการ budding นะคะ ออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็กลายเป็นแบบนี้ ทีนี้สวนทางกันค่ะ น้อง exosome เกิดได้อย่างไรนะคะ
ก็เกิดจากเยื่อหุ้มเซลล์เหมือนกันค่ะ ทีนี้เยื่อหุ้มเซลล์นะคะ มันเข้าไปข้างในแบบนี้ค่ะ แทนที่จะออกไปข้างนอกนะคะ ซึ่งเราเรียกภาวะตรงนี้ว่า endocytosis นะคะ ซึ่งการที่พอเซลล์มันเว้าเยื่อหุ้มเซลล์มันเว้าเข้าไปแบบนี้แล้วนะคะ มันก็จะไปควักค่ะ เอา content ที่มันอยู่ข้างในเซลล์อะ
ไอ้พวกสารชีวโมเลกุลที่ดรีมพูดอะ growth factor chemokine cytokine สารพันธุกรรมต่างๆ นานา ฮอร์โมนอะไรพวกนี้ค่ะ
ควักออกมาอยู่ในนี้ด้วยนะคะแล้วพอควักเสร็จปั๊บค่ะ มันก็รวบถุงค่ะเข้าไปแบบนี้นะคะ รอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อน้องพร้อมแล้วค่ะ น้องก็จะทำการดีดค่ะ เอาไอ้ถุงก้อนลูกบอลกลมๆข้างในนี่นะคะ ย้ายออกไปค่ะ สู่ทางภายนอกนะคะ เพื่อที่จะส่งไปยังเซลล์ตัวอื่นค่ะ ให้เซลล์ตัวอื่นใช้งาน
มันเป็นแบบนี้คือคลิปนี้นะคะ มันก็จะมีความเป็นชีววิทยาจ๋ามากเลยค่ะ เล่าทำไมก็ไม่รู้นะคะ คือเล่าไปเพราะอยากจะให้เรามีเปิดประสบการณ์นะคะ National Geographic และกับหมอดรีมค่ะ คือรู้นะคะว่าอ๋อ exosome เนี่ยมันอยู่ส่วนไหนของจักรวาลนะคะ ในชีววิทยานะคะ มันมาได้อย่างไร มันมาได้แบบนี้ค่ะ
และจริงๆ มันไม่ได้มาเดี่ยวๆ ด้วยมันมีพี่น้องของมันอีก 2 ตัวก็คือ apoptotic bodies และ microvesicle ค่ะ รวมญาติเนี่ยนะคะ เราเรียกว่ามันคือ extracellular vesicle ค่ะ ก็คือถุงที่มันอยู่นอกเซลล์อะค่ะ โดยที่เซลล์ที่เป็นผู้สร้างก็คือสเต็มเซลล์ค่ะ เซลล์ต้นกำเนิด
ทีนี้ในต้นคลิปนะคะดรีมทิ้งหัวข้อไว้ว่า exosome เล็กที่สุด ดีที่สุด ดีกว่าเซลล์จริง ๆ หรือนะคะ คือตอบครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ ตอบแค่ครึ่งเดียวก่อนนะคะ ก็คือใน
เรื่องของเล็กที่สุดเนี่ยมันดีกว่าจริงไหมค่ะ ดีต้องตอบว่าดีกว่าจริงค่ะ ในเรื่องของการนำส่งตัวยาไง เพราะถ้าเราเปรียบเทียบไซส์กันนะคะว่า capillaries คือหลอดเลือดฝอยค่ะ หลอดเลือดฝอยเนี่ยนะคะ มันจะเป็นตัว connect ที่แทรกซึมเข้าไปในเนื้อเยื่อเลยค่ะ
อย่างผิวหนังของเราเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นว่าโอ้โหมีหลอดเลือดฝอยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ยิ่งใครคนไหนผิวบางๆอ่ะจะเห็นเลยค่ะเยอะแยะเยอะแยะนะคะ อยู่ตรงบนผิวเรานั่นคือหลอดเลือดฝอย capillaries ค่ะ
ซึ่ง capillaries นะคะจะเป็นตัวติดต่อ connection โดยตรงเลยค่ะกับเนื้อเยื่อหรือว่าเซลล์นั้นๆนะคะ ในการที่นำขนส่งอาหารหรือสิ่งที่เซลล์จำเป็นต้องใช้อะพวกสารชีวโมเลกุลต่างๆ ออกซิเจนเอยอะไรเอยเนี่ยนะคะ ก็มีขนาดอยู่ที่ 15,000 นาโนเมตรค่ะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกันนะคะกับขนาดของตัว MSC เองหรือว่า Mesenchymal Stem Cell นะคะหรือว่าเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยไอ้ที่ตัวแบ่งเก่งแต่แบ่งมั่วที่หมอดีมเล่าให้ฟังมันมีความเป็น multipotent ตัวนี้เนี่ยนะคะ เท่าๆกันนะคะ พอๆกันกับหลอดเลือดฝอยเลยค่ะ ก็คือ 15,000 นาโนเมตรค่ะ
เอาไม่นี้จะเข้าไปยังไงอะเขาเบียดแน่นเลยนะเข้าไปไม่ได้เลยนะคะ
หรือถ้าเป็นเซลล์ขนาดที่ตัวเล็กสุดๆนะคะ มันก็จะมีขนาดประมาณ 4,000 นาโนเมตรนะอะค่ะเอาก็ยังใหญ่อยู่ดี เมื่อเรามองกลับไปนะคะใน 3 พี่น้องนะคะตระกูล extracellular vesicle เนี่ยก็มันเคยเป็นชิ้นส่วนของเซลล์มาก่อนนะคะ ใช่ ไอ้น้องพวกนี้มันเป็นชิ้นส่วนของเซลล์ไง เพราะฉะนั้นค่ะ มันก็ต้องตัวเล็กกว่าตัวเซลล์ที่มันเป็นตัวเซลล์ผลิตมันสิคะ เพราะมันเป็นแค่เศษชิ้นส่วนเหมือนอวัยวะของเซลล์ที่หลุดออกไปเฉยๆนะอะอย่าง apoptotic bodies นะคะ ที่ว่าตัวใหญ่สุดก็คือ 2,000 นาโนเมตรใช่ไหมล่ะ โอ้โห เข้าไปในหลอดเลือดฝอยได้สบายค่ะ เพราะว่าหลอดเลือดฝอยก็ 15,000อะ และยิ่งถ้าเป็น exosome ที่บอกว่าเล็กจี๊ดสุดเลยนะคะ 30 นาโนเมตร โอ้ย สบาย
เข้าไปแบบว่าโอ้โหตีลังกาสามตลบนะคะม้วนหน้าม้วนหลังไปได้ราวดอไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอ้โหสบายมากๆโอ้โถมากเลยนะคะ
เห็นไหมล่ะคะว่าเราจึงได้เปรียบค่ะกับการที่ว่าให้ exosome นะคะเป็นตัว vehicles ค่ะ หรือว่าตัวพาหะนะคะ ที่จะนำพาคอนเทนต์ต่างๆนะคะ ที่เป็นสารชีวโมเลกุลหรือในอีกแง่มุมหนึ่งของทางศาสตร์ เภสัชเนี่ยที่ extracellular vesicle engineering ค่ะ ชื่อยาวไปอีกนะคะ ก็คือมันเป็นวิศวกรรมศาสตร์นะคะที่เขาประดิษฐ์เจ้า exosome ขึ้นมาค่ะ ซึ่งอาจจะใช้ exosome ที่มันเป็นได้จากสเต็มเซลล์ธรรมชาติก็ดีนะคะ หรือว่าอาจจะสร้างสถานะบางอย่างค่ะ ขึ้นมาเพื่อเลียนแบบเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ ของสเต็มเซลล์ธรรมชาติค่ะ ให้มันมีลักษณะเป็น lipid bilayer ค่ะ เพื่อที่จะให้น้องเนี่ยนะคะ ขนส่งตัวยาค่ะ อยากได้ยาอะไรนะคะ อยากได้สารอะไรก็ยัดใส่เข้าไปในถุงแบบนี้ที่มันทำตัวเองเป็นเหมือน exosome นะคะ แล้วก็ขนส่งไปค่ะ ไปยังอวัยวะเป้าหมายนะคะ ที่เราต้องการใช้ในการรักษาโรคนั้นๆค่ะ ดังนั้นเราจึงเห็นได้ว่าค่ะว่า exosome เนี่ยมันมีข้อดีนะคะ ในเรื่องของ drug delivery ที่ดรีมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปจริง ๆ ค่ะ ได้แต้มในด้านของการนำส่งยาค่ะ แต่แล้วมันดีกว่าสเต็มเซลล์จริงๆไหมอะหมอ งั้น ต่อคลิปต่อไปแล้วล่ะค่ะ ต้องต่อคลิปต่อไปแล้วค่ะ